จากหน้าไพ่นะนี่ก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็ ไม่มีธาตุไฟด้วยนะมีแค่ดินกับน้ำนะแล้วก็เด่นๆก็จะมีเป็น วันศุกร์นะก็คือ Empress ราศีอ๋อมีวันศุกร์ Empress มี World วันเสาร์นะแล้วก็Hierophant คือราศีพฤษภ Justice เป็นราศีตุลนะก็ มีดินกับน้ำเท่านั้นนะแล้วก็ มีวันศุกร์วันเสาร์มีพฤษภกับตุลที่เด่นนะ จากหน้าไพ่รวมๆนะก็อาจจะมีงานเลี้ยงฉลองรื่นเริงได้นะคะตัวสามถ้วยนี่นะคะก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของ ปกติมันจะเป็น third party นะแต่อันนี้มันมาขยายด้วย Empress กับ Hierophant นะแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วนะ Hierophant เนี่ยจะเป็นไพ่พวกคู่บุญคู่แต่งงานนะหรือสำนึกผิดได้นะแต่อันนี้จากที่ดูนะก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะคิดที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณนะเพราะว่า Hierophant นี่คือไพ่คู่บุญคู่แต่งงานแล้วมาขยายใต้ Empress นะคะเขาก็น่าจะเลือกแล้วว่าคุณน่าจะเป็นแม่ของลูก เขาได้นะ Empress ก็คือเป็นที่หนึ่งนะณตอนนี้นะจากที่เขาอาจจะเคยรู้จักหรือว่าเคยคบมาหลายคนนะก็ที่ผ่านมาน่าจะคุณดีสุดแล้ว ในความคิดเขานะก็เลยคิดว่าจะลงหลักปักฐานไปถึงแต่งงานนะคิดที่จะ จัดงานเลี้ยงด้วยนะคะสามถ้วยนะคะอาจจะมีข่าวดีได้นะแล้วก็ Knight of Cups แทนไพ่เพศ LGBT นะนี่ก็คือเป็นไพ่จีบเนาะขอโทษได้นะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นคนเก่านะยังมีการวนเวียนอยู่นะในชีวิตนะก็เรียกว่า เป็นคนเก่านะที่ยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะแล้วก็ยังจีบหรือว่ารู้สึกชอบอยู่นะส่วนนี้ก็เป็น แนวคู่บุญนะก็คือ เป็นคู่กันนะคะไพ่ขึ้นมาก็คือเป็นไพ่เนื้อคู่เลยอันนี้แต่ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนเก่านะคนเก่าดีที่สุดนะก็เลยขึ้นเป็น Empress นะ Justice นะก็จะให้ความยุติธรรมหรือไม่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะเขาตัดสินแล้วนะแปดเหรียญก็คือคิดที่จะไปต่อพัฒนาไปต่อนะ The World ก็คือเป็นคนต่างแดนคนไกลได้นะไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขานะหรือไม่ก็เป็นคนที่เคย จบกันไปแล้วนะมันถึงได้มีคนรักเก่าคือหกถ้วยนะก็ The World ก็คือ move on เป็นวงกลมนะคือจบไปแล้วหรือเป็นคนต่าง แดนต่างชาติได้นะคะถ้าเป็น World นี่ต้องมีการเดินทางนะนี่ก็เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะแล้วก็ ฐานะหรือการเงินอาจจะยังไม่เท่ากันนะแต่ว่ามีความจริงใจอยู่นะเป็น Page of Pentacles ค่ะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนี่คือให้เต็มเลยนะเป็นระดับตัว King เลยนะ King of Cup ตัวพ่อเลยนะแล้วก็จะมีข่าวดีได้เริ่มต้นกันใหม่นะก็คือหนึ่งถ้วยนะเพราะอันนี้เป็น คนเก่านะคนเก่าได้กลับมาเริ่มใหม่แล้วก็เขาเหมือนกับว่ารู้แล้วนะคะว่าคุณ ดีที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่ใช่นะคะมันถึงได้จะมีภาคลาเลี้ยงแล้วก็เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้นะคะหน้าไพ่นี้ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ